กับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องส่องพระเหรียญนะครับและได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็นำเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อทองแดงนะครับเหรียญปั๊มรุ่นแรกห่วงในตัวนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นพระแท้นะครับ จากแฟนพระเครื่องทางบ้านนะ ส่งมาจากทางใต้นะครับ ก็นำมาให้ผม โปรโมทลงในช่องให้นะครับ เหรียญนี้เจ้าของเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เนื้อทองแดงสภาพพระยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ผ่านสภาพการใช้มาบ้าง แต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เนื้อทองแดงนะสองสี่หกเจ็ดนะครับ เหรียญปั๊มรุ่นแรก เหรียญนี้ต่อโค้ดไว้ด้วยนะครับเนี่ยต่อโค้ดไว้ตรงสังกติด้วย นะพุทธศิลป์ก็เหมือนกันนะครับ ต่อโค้ดไม่ต่อโค้ดนะบล็อกพิมพ์ตัวเดียวกัน นะครับ ศิลปะนูนต่ำสองสี่หกเจ็ดเห็นไหมเราตะแคงข้างเห็นไหมพิมพ์นี่ตื้นมากก็อยู่ในศิลปะนูนต่ำนะครับ แต่พอเรามาดูหน้าเหรียญ เห็นไหมหน้าเหรียญจะมีความคมชัดนะครับ เพราะว่าศิลปะงานพิมพ์เป็นงานมือ นะครับ แล้วก็ต้องเป็นปั๊มตัดเท่านั้นนะครับ ในยุคสองสี่หกเจ็ดนะเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังผมย้ำทุกคลิปนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นขอบตะไบหรือขอบข้างเลื่อยนะครับ ไม่ตรงยุคนะ ขอบข้างเลื่อยไม่เป็นเหรียญที่สร้างแบบโบราณนะครับ เซียนเนี่ยนะมันมโนขึ้นมาเอง จินตนาการเอาเองนะครับ ว่าเหรียญแท้ นะครับอ่าแบบโบราณต้องเป็นข้างเลื่อยนะครับ พวกเซียนเนี่ยไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไงนะ นะครับ อุปโลกกันขึ้นมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเอาโลหะมานั่งตอกนั่งตีเองบ้างล่ะนะครับ นะมานั่งตีนะครับ แล้วมานั่งตอกมานั่งเลื่อยอะไรนะฮะลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันเลื่อยช่วยกันขัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อุปโลกทั้งเพนะครับ สองสี่หกเจ็ดในร้อยปีที่แล้วเนี่ยผมถามว่านะครับมึงเอาเลื่อยจากไหนมาเลื่อย นะมึงเอาทองแดงที่ไหนมารีด นะครับ นะเอาจากไหน ประวัติศาสตร์เราโลหะนะครับ มีแต่รัฐเท่านั้นนะที่จะสั่งซื้อได้นะครับ จากต่างประเทศเราผลิตเองไม่ได้ นะครับ แล้วเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย ถ้ามีขอบข้างเลื่อยเนี่ยนะครับเพื่อนนะที่กองกระสาบมันต้องมีบ้างแหละนะเหรียญข้างเลื่อย นะครับ อันนี้ไม่มีเลยอ่ะ นะครับ ไม่มีนะครับเหรียญขอบข้างเลื่อยเนี่ยนะครับคำว่าขอบข้างเลื่อยต้องมาอยู่ยุคหลังอุตสาหกรรมโรงงานนี่ นะครับ ยุคโบราณต้องเป็นปั๊มตัด เรามีตัวปั๊มตัวกระแทกนะครับ มีตัวตัดตั้งแต่ร้อยกว่าปีแล้วนะ มันจะมานั่งเลื่อยเสียเวลาทำไม ไอ้นั่งเลื่อยเนี่ยไอ้เหรียญเลื่อยเนี่ยนะครับ ไปดูได้เป็นเหรียญถอดทั้งหมด นะครับ งานพิมพ์เนี่ยเป็นงานถอด แล้วก็มาเลื่อยกันเองทีหลังนะแล้วนำมาชี้ตำหนิ แล้วนำมาบอกว่าเนี่ยของแท้นะครับ ต้องเป็นข้างเลื่อยเท่านั้นเนี่ยนะครับ โลหะข้างเลื่อยนะ ไม่ตรงสองสี่หกเจ็ดเลย มาอยู่ในยุคสองพันร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้านี่ เก๊ทั้งหมดอ่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าข้างเลื่อยนะครับเพื่อนจำไว้เลยนะมันไม่เป็นศิลปะแบบโบราณ นะครับศิลปะแบบโบราณงานพิมพ์งานมือเนี่ย นะครับเนี่ยพิมพ์เนี่ยขึ้นด้วยมือเขาเรียกงานมือนะครับแกะแบบโบราณคือแกะด้วยมือนะครับในยุคสองสี่หกเจ็ดมันยังไม่มีเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับยังไม่มีรูปแบบลายบล็อกพิมพ์ซิลิโคน นะครับยังไม่มี forge spark ยังไม่มีระบบงานฉีดอะไรต่างๆนะครับของปลอมแบบนี้ยังไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำเหรียญปั๊มได้เนี่ยนะครับบล็อกพิมพ์มันต้องเป็นงานมือเท่านั้นแกะด้วยมืออย่างเดียวหน้าเหล็กอย่างเดียว นะครับแล้วก็ปั๊ม ปั๊มเสร็จก็มาปั๊มตัดนะครับดูสิครับขอบข้างเนี่ยเห็นไหม ข้างเลื่อยที่ไหนอ่ะ นะครับเหรียญผลิตจากโรงกษาปณ์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าว่าเหรียญข้างเลื่อยเนี่ยผมบอกได้เลย นะเหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญสตางค์รูเหรียญที่ระลึกของราชการต่างๆมันต้องมีข้างเลื่อยบ้าง อันนี้มันไม่มีเลยไงประวัติข้างเลื่อย แล้วถ้าเราไปย้อนดูประวัติศาสตร์นะครับนะ เศรษฐกิจของประเทศไทยในยุคนั้นประเภทงานที่จำเป็นจะต้องใช้เลื่อยฉลุนะข้างเลื่อยนี่เลื่อยฉลุนะครับ นะไอ้เลื่อยเลื่อยไม้เนี่ยนะครับไม่สามารถจะมาเลื่อยเหรียญได้ ถามว่าใบเลื่อยมีไหมมีนะครับแต่มันคนละประเภท นะครับที่เซียนพูดนี่คือเลื่อยฉลุนะครับเลื่อยฉลุมันเกิดยุคไหนล่ะหลังปีสองพันห้าร้อยนะครับเลื่อยฉลุเนี่ย นะครับเข้ามาใช้ในงานประเภทไหน นะฮะในยุคอุตสาหกรรมพวกเครื่องประดับต่างๆเหล่านี้แหละนะครับที่เข้ามาเนี่ยเลื่อยฉลุเนี่ย นะครับ อ่าฉลุไม้ฉลุ เงินฉลุทองนะครับมันอยู่ในงานยุคนี้ สมัยก่อนเนี่ยนะครับมันเป็นงานดุลนะงานตอก นะครับมันยังไม่มีเลื่อย เพราะฉะนั้นประเภทเลื่อยเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นโบราณไงมันเป็นยุคอุตสาหกรรม นะครับท่านใดมีขอบข้างเลื่อยท่านลืมไปได้เลยนะผมบอกได้เลยว่าเก๊ทุกเหรียญ นะครับขอบข้างเลื่อยเนี่ย แล้วโลหะก็ไม่ตรงกับยุค นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโลหะเนี่ย มันบอกได้นะครับว่าเขาผลิตและสร้างในยุคไหน ศิลปะบอกได้นะครับเพื่อนนะว่าอยู่ในยุคไหนอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์เราเนี่ยนะครับแค่ร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับมันไม่ไกลไปถึงโน่นสุโขทัยทวารวดีนะครับมันไม่ได้ไกลถึงขนาดนั้น นะครับ และยุค ของโลหะนะครับ ที่เป็นมาตรฐานทั่วโลกที่เขาศึกษากันเนี่ยนะฮะประเทศที่เขาเจริญกว่าเราเนี่ยนะครับนะ การกำเนิดของโลหะ นะครับ แต่ละประเภท เขามีบันทึกกันไว้หมดทองแดงนะครับพบเจอที่ไหน นะสร้างผสมสูตรนี้เนื้อนี้นะครับนิกเกิลนะผลิตขึ้นมายุคไหนอัปปาก้าเข้ามายุคไหนเงินมาตรฐาน เก้าสิบสองจุดห้า มากำหนดกันยุคไหนทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับมาผลิตกันยุคไหน นะ มันสามารถศึกษาได้แหละนะครับเพื่อน นะครับ เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีในการที่จะวิเคราะห์นะครับ อ่าวัตถุเนี่ย นะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนคาร์บอนสิบสี่สมัยก่อนนะครับในการตรวจวัดอายุคาร์บอน นะฮะก็คือต้อง สะกิดนะครับเนื้อพระนะต้องทำลายวัตถุนั้นๆไปตรวจแต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะเทคโนโลยีเซม นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องทำลายวัตถุแล้วไม่ต้องสะกิดแล้วนะครับตรวจได้เลย นะ เครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบมันพัฒนาไปเรื่อยแหละ นะครับแต่พวกเซียนกากบ้านเราเนี่ยนะครับมันไม่พัฒนาหาเหวอะไรเลย นะพูดง่ายๆ กูจะเอาแบบข้างเลื่อยของกูกูจะเอาแบบตำหนิอย่างเดียวนะกูจะเอาแบบของกูอะนะครับ มันก็ยังยึดถือเหรียญปลอมเหรียญเก๊ไว้อย่างเหนียวแน่นเนี่ย แต่เพื่อนๆที่ศึกษาและเก็บสะสมนะครับนะนักสะสมพระเครื่องยุคใหม่ๆนะครับท่านก็เรียนหนังสือท่านก็มีความรู้นี่นะครับนะศึกษาเข้าใจได้ง่ายนี่นะครับอันไหนที่มัน มีข้อมูลหลักฐานอันไหนที่มันเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถตรวจสอบได้อธิบายได้ นะครับกับตำหนิในพิมพ์เรื่องเล่าเต่าล้านปีนะก็ลองพิจารณาดู นะเขาเล่าท่านเล่าผู้เฒ่าผู้แก่ประสบการณ์สนามโต๊ะแดงอะไรต่างๆนะครับนะที่พรรณนาสาธยายกันเนี่ย นะ ไหนอ่ะประวัติศาสตร์ที่มันสอดคล้องกัน มันไม่มีอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญแท้เนี่ยนะฮะเราต้องศึกษาไปถึงแหล่งผลิตสิครับ เขาผลิตและสร้างที่ไหนในยุคนั้น นะครับงานพิมพ์ในยุคนั้นต้องทำยังไง โลหะในยุคนั้นนะครับเราผลิตเองไม่ได้นะเราก็นำเข้า เนี่ยคือเหรียญแท้จริงๆนะครับ สวยกว่ากันเยอะ สวยกว่าของเซียนเยอะของเซียนขึ้นขี้กากทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับไปเหรียญขอบข้างเลื่อยนะของไอเซียนทอนะครับไอเซียนบางนะ ทุกบางอ่ะ นะครับไอตระกูลท่าทุกคนอ่ะ เวลามันขยายเนี่ยเพื่อนไปดูได้เลยนะครับนะกล้องซ้อนกล้องใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยไปดูที่พื้นผิวได้เลยขึ้นขี้กากเป็นผื่นทุกเหรียญ แล้วไอ้พวกกระไหล่นะครับก็ไม่ใช่กระไหล่ทองในยุคสองสี่หกเจ็ดด้วยพวกงานกระไหล่เนี่ยนะครับกระไหล่ก็ไม่ใช่กระไหล่ของยุคนี้ นะครับ ถ้าพวกนี้กล้าตรวจสอบเนี่ยนะครับนะ มันจะรู้เลย แต่พวกเซียนมันไม่เอาอะนะครับอันไหนที่พิสูจน์ได้นะสามารถที่จะอธิบายได้ชี้วัดได้มันไม่เอานะครับเพราะมันอุปโลกไง นะครับ ตัวเองโกหกมาหลายสิบปีอ่ะอุปโลกกันมาหลายสิบปีไง นะครับแต่พอความจริงมันเปิดเผยนะ ทุกคนก็รับไม่ได้ รับได้ไงอ่ะของเก๊เป็นพันล้านอ่ะที่มันบอกกันอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยนะจำไว้เลยนะครับเหรียญแท้ต้องเป็นปั๊มตัดนะครับ ถามว่าเหรียญแท้เดี๋ยวนี้นะครับมีการปลอมไว้กี่รูปแบบโอ้โหเยอะมากนะครับฟอสปาร์คนี่มาแล้ว นะครับมาแล้วฟอสปาร์คเนี่ยนะครับถอดเนี่ยมีไม่รู้กี่ยี่สิบบล็อกอะนะครับงานถอด แต่นะครับงานถอดเนี่ยคนละเรื่องนะครับกับศิลปะงานแกะด้วยมือนะครับเบื้องไม่เหมือนเลยนะไม่เหมือนนะครับฟอสปาร์กเนี่ยเหมือนนะครับใกล้เคียงเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ฟอสปาร์กก็ยังทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเรายกตัวอย่างง่ายๆเลยว่ามันทำไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญแท้เราไม่ได้วัดแค่จุดสองจุดนะครับนะต้องดูทั้งเหรียญนะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมเนี่ยนะครับท่านได้ดูคลิปหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยผมว่าลงไปนะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบเหรียญแล้ว นะเพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับมีทั้งสภาพเก่าสภาพใหม่นะครับกายภาพแตกต่างกันคำว่าเก่าใหม่นี่คือนะครับกายภาพที่เกิดขึ้นภายหลังนะเนี่ยลักษณะโลหะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเกณฑ์สีเกณฑ์เนื้อนะครับเพราะว่าโลหะเหล่านี้ มันโดนทำปฏิกิริยาด้วยอากาศความร้อนความชื้นนะครับหรือค่ากรดด่างจากสภาพการเก็บสภาพการใช้ของแต่ละบุคคลที่ได้เหรียญนี้ไม่เท่ากันไง นะครับหลักการนี้ง่าย นะไม่ใช่ว่าออกปั้งมาจากวัดนะครับวัดหนังแล้ว นะผ่านมาหนึ่งร้อยปี นะครับเหรียญมันต้องดำปีเหมือนกันหมดทุกเหรียญนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ไง เหรียญมันต้องสึกหายเหมือนกันหมดทุกเหรียญมันไม่ใช่นะครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าพระเนี่ยถ้าจะสึกได้ต้องใช้เท่านั้น ผมต่อให้ตั้งไว้บนหิ้งสักร้อยปีนะครับสนิมขึ้นจนมองไม่เห็นพุทธศิลป์แล้วนะครับนะแต่มันไม่สึกนะ โลหะนี่แค่อะไรแค่เกิดการเสื่อมสภาพนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากสนิมออกไซด์ค่ากรดด่างความร้อนความชื้นนะครับทำปฏิกิริยากับโลหะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพหรือเก่า นะครับแต่เส้นสายลายพิมพ์เนี่ยนะหน้าตาเม็ดตาจมูกปากเนี่ยมันไม่หายไปไหนหรอกนะครับมันก็ยังเป็นพุทธศิลป์อยู่เหมือนเดิม นะหลักการง่ายๆนี่คือความเป็นจริงเลย ยกเว้นว่าเราแขวนนะครับนะสมัยก่อนก็เนี่ยก็มีห่วงแล้วก็ห้อยเชือกนะแขวนคออย่างเงี้ย นะครับ มันเกิดการสัมผัสขัดถูเสียดสีนะครับตัวเราเหงื่อเราเนี่ยนะครับเป็นกรดเป็นด่าง นะครับ ใช้สักปีเดียวเนี่ยแขวนเปลือยเปล่ารับรองนะครับหน้าตานี่ไปแล้ว นะครับสึกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการสึกนะครับมันต้องมาจากการใช้แต่ไม่ใช่ศิลปะของคุณนี่ไม่มีเลยนะครับแล้วมาบอกว่าพระสึกนะไม่เห็นร่องรอยการสึกเลย นะครับเพราะฉะนั้นระบบการสึกเนี่ยนะเราต้องเข้าใจว่าสึกโดยธรรมชาติจากพระใช้ นะครับหรือรูปแบบถอดมาไม่ติด มันมีอยู่แค่นี้แหละนะครับในมันรูปแบบเหรียญเนี่ย ถอดติดไม่ติดรายละเอียดนะครับกับเหรียญที่ใช้สึก นะครับมันต้องมาแยกแยะให้ออก และเราจะรู้ว่าพระแท้นะครับเป็นยังไง นะ ศิลปะงานพิมพ์โลหะ ใครอยากรู้นะครับโลหะทองแดงเนี่ยสัดส่วนในการผสมมวลสารธาตุยังไงท่านไปวิเคราะห์ด้วยเซมได้โอลิมปัสได้นะครับนะไปที่กลุ่มพี่ตีแลบก็ได้ไปที่พี่อาจารย์ทัศน์เมืองชนก็ได้นะครับหรือไปที่กลุ่มอาจารย์เสาก็ได้ นะครับ นะผมนี่ลงให้ศิลปะกับกายภาพนะครับผมก็ต้องไปตรวจ นะด้วยเครื่องเขาเหมือนกัน ผมไม่มีเครื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนผลการตรวจสอบนะครับท่านอยากรู้ท่านก็นำเหรียญท่านไปตรวจเอาเองนะผมจะไม่บอก นะครับว่าสัดส่วนในการผสมยังไง อยากรู้ก็ไปเสียเงินตรวจเอาเองนะครับ เพราะว่าถ้ารู้สูตรเนี่ยนะครับเพื่อนนะถามว่าทำผสมได้ไหมผสมได้นะครับผมบอกได้เลยนะ นะครับผสมได้ แต่ก็ต้องลงทุนนะครับต้องลงทุน นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับไม่เป็นที่นิยมเลยโดนตีเก๊ทั้งหมดเหรียญย้อนยุคทั้งหมดนะครับพวกเซียนกากเซียนเก๊บอกว่าย้อนยุค แต่ปัจจุบันไม่ใช่นะครับเพื่อนนะเมื่อเราศึกษาตามประวัติศาสตร์แล้วนะครับเหรียญเหล่านี้แหละคือเหรียญที่ทางสร้างมาอย่างถูกต้องและตรงยุคตามประวัติศาสตร์นะครับ แต่เหรียญที่เซียนขอบข้างเลื่อยนะครับขอบตะไบอะไรต่างๆที่เซียนนำมาอุปโลกอันนั้นคือถอดปลอมไปจากเหรียญนี้อีกทีหนึ่งนะครับ พวกเซียนเนี่ยมันมันพูดง่ายๆมันบอกมันทำมาก่อนนะครับหนังสือพระมันทำมาก่อนอ่าตัวเองมีชื่อเสียงจะโกหกอะไรนะครับทุกคนต้องเชื่อไงแต่สายวิทยาศาสตร์เขาไม่เชื่อนะครับเขาเชื่อใน นะ หลักการและเหตุผลนะครับก็เชื่อในสิ่งที่ตรวจสอบได้พิสูจน์ได้อธิบายได้ นะ ไอ้พวกสายเซียนนี่คือสายหมอผีหมอดูหมอเดาอะนะพูดง่ายๆ นะครับเดาไปเรื่อย โกหกไปเรื่อยนะครับ ก็คือไอ้หมอดูหมอเดานักหลอกลวงต้มตุ๋นน่ะ มันเชื่อถือไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พูดให้ฟังได้แค่นี้แหละ นะครับ ส่วนท่านจะเชื่อไม่เชื่อ นะท่านจะยอมเสียเงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปเช่าพระเก๊ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คิดพิจารณากันเอาเอง นะ ในเมื่อเทคโนโลยีที่มันเป็นมาตรฐานนะครับนะที่เขาใช้ตรวจสอบนี่ท่านไม่เอา นะ
โอเคครับทีนี้เราก็มาดูเหรียญปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงนะครับเหรียญปั๊มรุ่นแรก นะเหรียญนี้มีการตอกโค้ดด้วย นะครับ เนี่ยผมก็เพิ่งเจอเหรียญแรกนะครับ นะนี่คือตอกโค้ดด้วยนะครับดูอ่าบล็อกหน้า เห็นไหมเหรียญแท้นะครับ หน้าตาจะคมชัด เม็ดตาจะติดคมชัดมากเห็นไหม เหรียญนี้ก็ผ่านสภาพการใช้มาบ้างนะครับแต่ก็ถือว่า ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ มุมปากเห็นไหมเส้นเสี้ยนร่องรอยการแกะรอยย่นที่ตรงหน้าผากนะครับ ในเหรียญแท้เนี่ย เห็นเพื่อนดูนะ เม็ดตานะครับคมชัด รอยย่นเห็นไหมเราเห็นร่องรอยการจิกชัดเจนเลยนะครับ รอยย่นเห็นไหมขอบข้างมีรอยแกะพาดแกะเกินร่องรอยการลงแท่งเหล็ก สวยงามนะครับเหรียญนี้ เนี่ยดูเส้นริมฝีปากเห็นไหมคมชัดนะครับ เนี่ยรายละเอียดเห็นไหมนะครับ เส้นขีดที่ตรง ซอกแขนตรงเนี้ยเห็นไหมมีทุกเหรียญนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยม อาจจะติดนะครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับในเหรียญที่ปั๊มก่อนปั๊มหลังแต่ก็จะเห็นร่องรอย นะ ริ้วจีวรเราเห็นร่องรอยการแกะ นะครับเป็นมาเป็นรอยจิกรอยแต่งชัดเจนนะครับ ไล่ลงมานะ เห็นเพื่อนดูนะครับเส้นเหล่านี้จะมีขอบซ้อนเห็นไหมฮะ เนี่ยคือร่องรอยการ ย้ำหลายรอบ เนื้อทองแดงนะครับเห็นไหมเนี่ยชัดเจนนะครับรายละเอียด ก็เหมือนกันทุกคลิปที่ผมนำมาลงเพื่อนร่วมกันรับชม เห็นไหมสเกลการแกะการจิกการแต่งนะครับ ดูเส้นริ้วจีวรตรงหน้าตัก เส้นตรงนี้เห็นไหม จะมีร่องรอยการแกะ เป็นร่องรอยเส้นซ้อน ฐาน เนี่ยเห็นไหมดูเส้นฐานเนี่ย จะมีร่องรอยการแกะพาดนะครับรอยจิกรอยแต่งรอยขูดรอยคูด นะเพื่อนเทียบดูได้เลยนะครับถ้ามีเหรียญรุ่นนี้อยู่นะ เห็นไหมรายละเอียดชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราไปดูงานถอดพวกสายห้างเพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับพื้นผิวนี่ดูไม่ได้เลย นะขึ้นขี้กากทั้งเหรียญ เหรียญแท้เพื่อนดูสิครับเห็นไหม ผิวนี่ตึงเปี้ยนะครับ เนียนเรียบตึงนะครับเพราะเป็นงานปั๊ม แต่งานเซียนนะครับในตำราในขอบข้างเลื่อยเหรียญขอบข้างเลื่อยพวกสายห้างขึ้นขี้กากทุกเหรียญ นะครับ มันบ่งบอกได้ถึงศิลป์งานถอดบล็อกพิมพ์ซิลิโคน นะครับมันไม่เหมือนงานพิมพ์ที่แกะด้วยมือจริงๆเห็นไหมเนี่ยคืองานมือ นะครับนี่คืองานมือเห็นไหมเราจะเห็นรายละเอียดการขึ้นด้วยมือนะครับงานพิมพ์ เหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับสองสี่หกเจ็ดต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับไม่ว่านิกเกิลทองแดงหรือเนื้อบรอนเงินเนื้อเงินเนี่ยเหมือนกันหมด นะครับ เห็นไหมจะมีความคมชัดนะครับ เนี่ยเหรียญนี่ใช้มาบ้างเห็นไหมเราจะเห็นร่องรอยการสึกนะครับเห็นไหมเหรียญนี่ผ่านการใช้ นะครับมันก็มีร่องรอยการสึกจากการสัมผัสให้เห็นเนี่ยนะฮะดูที่ฐานเนี่ยขาเนี่ยเห็นไหมบนเนี้ยจะเห็นร่องรอยการสึกนะครับ ในพระที่ใช้ มาดูที่ขอบ เห็นนะขอบตรงนี้ก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ในร่องนี้ก็มีร่องรอยมารอยขูดรอยคูดนะครับชัดเจน เม็ดผดที่เกิดจาก บล็อกแม่พิมพ์เนี่ยนะครับเห็นไหมก็มี เหมือนกันหลวงปู่เอี่ยมนะครับมีแบบนี้ทุกเหรียญ นี่เม็ดไข่ปลานะครับ รอบขอบเนี่ย เห็นไหมมีความคมชัดนะครับ และดูในร่องเนี่ยเห็นไหมจะมีร่องรอยเส้นเสี้ยนรอยขูดรอยคูดรอยแต่งอีกนะครับรายละเอียดมีเยอะนะครับเหรียญเปี่ยมวัดหนังนะ เหรียญปลอมเนี่ยทำเลียนแบบได้ไม่เหมือนนะครับ แต่ของเก๊ของปลอมเนี่ยนะโอ้มีไม่รู้กี่สิบบล็อก นะครับเท่าที่พบเจอปัจจุบันเนี่ยโหเยอะมาก นะครับ งานถอดบล็อกพิมพ์ซิลิโคนเนี่ย มีทุกรูปแบบนะครับ มีไม่รู้กี่โรงงานงานฟอสปาร์ก็ออกมาแล้วด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ย นะครับ แต่แบบนี้คืองานปั๊มที่ออกมาจากบล็อกแม่พิมพ์ตัวจริงนะครับไม่ใช่งานฟอสปาร์ค ดูร่องรอยมาขอบข้าง นะครับข้างลายกระหนกเห็นไหมเส้นเสี้ยนรอยขูดรอยคูด เนี่ยดูตรงพื้นเหรียญเห็นไหมคำว่าวันเนี่ยไหมพื้นเหรียญตรงนี้จะมีเส้นเสี้ยนอีก นะครับ เนี่ย เนี่ยเพื่อนดูตามได้เลยนะครับ แต่เส้นเหล่านี้นะครับเพื่อนนะในเหรียญที่ปั๊มก่อนปั๊มหลังนะครับมันจะติดมากน้อยไม่เท่ากัน นะครับเส้นเล็กๆเนี่ย เหรียญที่ปั๊มหลังๆนี้ก็อาจจะติดนะครับไม่เท่ากัน นะ ในแต่ละจุดเนี่ย ก็คือติดมากน้อยไม่เท่ากันนะครับเมื่อไหร่ที่พิมพ์เริ่มตื้นเริ่มสึกเนี่ยนะครับนะเส้นเหล่านี้ที่พื้นเหรียญเนี่ย นะครับในเหรียญที่ปั๊มหลังๆเนี่ยก็จะติดน้อยกว่า นะเป็นเรื่องธรรมดานะครับของงานอ่าปั๊มนะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะครับ ขั้นตอนการปั๊มค่าเบี่ยงเบนของการสึกนะครับจากบล็อกพิมพ์ มาดูตัวยันด้านหลังเห็นไหม ก็จะมีขอบซ้อนเหมือนกันทุกเหรียญ บริเวณนี้ เส้น ที่นูนขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ตอกตัวยันนะครับด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้ก็มีนูนขึ้นมาแต่เส้นเห็นไหมยังติดคมชัดอยู่ เพื่อนๆถ้าเพื่อนจุดสังเกตเส้นด้านหลังเนี่ยนะครับ จะแตกต่างกับงานฟอสปาร์คตรงไหน เวลาเพื่อนส่องเนี่ยนะครับ เพื่อนๆตะแคงดูในจุดเนี้ยนะครับขอบเส้นตรงนี้จะบิดขึ้นบนเล็กน้อย นะ และจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ เหรียญฟอสปาร์คเนี่ยถอดนะครับได้นะครับเส้นตัวนี้เดี๋ยวนี้แต่ฟอสปาร์คนะครับมันจะเป็นเส้นตรงแบบทื่อๆนะครับเป็นเส้นกลมๆนะ จะไม่เหมือนกับเส้นที่เขาแกะผ้าจริงๆเนี่ย นะครับถ้าเราดูให้ลึกจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นเหล่านี้นะครับขอบข้างต่างๆเห็นไหม เป็นเหลี่ยมนะครับไม่กลมเห็นไหมเส้นเนี่ยไม่กลมแล้วก็เส้นเนี่ยไม่สม่ำเสมอกันนะครับ นะพอเราดูใกล้ๆเพื่อนดูนะครับตั้งแต่ปลายเส้นมาเลยนะ ตรงนี้จะมาแบนใหญ่หน่อยนึงนะครับเส้นเนี่ย จะไม่กลมนะครับจำไว้เลยนะครับเส้นตรงเนี้ยถ้าเป็นลักษณะเส้นกลมๆเนี่ยนะครับไอ้นั่นคืองานฟอสปาร์คที่ออกมาในยุคปัจจุบันเนี่ย นะครับ เห็นไหมเส้นแตกนะครับที่ตรงยันตรงนี้ก็สองเส้น เห็นไหมชัดเจนเนี่ยเหมือนกันหมดอะนะครับ นี่แตกทะแยงมาถึงนี่เลย และดูสนิมออกไซด์ที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมแห้งเก่า นะถ้าเหรียญที่เก็บในสภาพที่ไม่ดีนะครับกายภาพเนี่ยนะ เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ อ่า ตามสภาพของผ้านะครับเก็บดีเก็บไม่ดีใช้มากใช้น้อย นะครับก็แตกต่างกันไป นะครับเพื่อนๆที่ ดูรายละเอียดนะครับเทียบนะเหมือนผมถ่ายเงี้ยเพื่อนเทียบได้เลยนะครับนะ เทียบแล้วรายละเอียดเหมือนใกล้เคียงนะครับนะท่านก็ไปยิงโลหะเลย นะครับไปตรวจโลหะอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ ว่าโลหะเนี่ยนะครับมันต้องตรงกันนะครับมันต้องตรงกับยุคสองสี่หกเจ็ด นะครับทองแดงนิกเกิลบรอนซ์เงินนะ ปัจจุบันในงานฟอสปาร์คโลหะก็ไม่ใช่ยุคสองสี่หกเจ็ดนะครับที่ทำออกมาเนี่ยนะ นะครับโลหะก็ในอยู่ในยุคเนี่ยนะครับสองพัน ห้าร้อยหกสิบนะประมาณนี้แหละ นะครับเพราะว่างานฟอสปาร์คเนี่ยมันเพิ่งทำออกมานะครับเพิ่งทำเก๋กันออกมา เพราะฉะนั้นโลหะมันก็จะไม่ตรงกับยุคสองสี่หกเจ็ดนะครับอันนี้เมื่อร้อยปีที่แล้ว นะโลหะตัวนี้ เห็นไหมเส้นยันร่องรอยการแกะพาดแกะเกิน มีให้เห็นไหมฮะงานมือ เห็นไหมขึ้นด้วยมือหมดเลย นะครับนี่คือศิลปะงานพิมพ์แบบโบราณ นะครับ เหรียญเปี่ยมวัดหนังของแท้ต้องมีรายละเอียดแบบนี้เท่านั้นนะครับเพื่อน จึงจะนำมา บูชาขึ้นคอได้ นะครับ เพื่อนๆจะเช่าหาราคาจะถูกจะแพงนะครับเพื่อนนะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของพระ นะครับแต่รายละเอียดนะฮะทั้งศิลปะงานพิมพ์บล็อกพิมพ์ต้องเป็นแบบนี้นะครับจึงจะเหรียญแท้จริงๆ นะครับเหรียญนี้เจ้าของก็เปิดไว้แสนห้านะครับถ้าเพื่อนท่านใดสนใจนี่นะได้รับชมกันในช่อง YouTube จะเช่าหาจะเก็บสะสมนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับหรือจะทักมาที่ช่องทาง Line ก็ได้ นะ เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยเซฟภาพเอาไว้แล้วก็โทรมาแล้วก็ทัก Line มานะครับ ก็ต่อรองราคาได้นะครับเจ้าของก็เปิดไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับท่านจะต่อรองราคาเท่าไหร่ก็ทักมาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ